พี่ชายของพลเอกไตรรงค์ อินทรทัตหรือเสนไอเคยถูกยิงเครื่องบินจนต้องโดดร่มหนีและใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานในฐานะเชลยในลาวนานถึง 4 ปีวันที่ 5 กันยายน 2506 เครื่องบิน C-46 ของแอร์อเมริกาที่นายพิสิษฐ์ อินทรทัตโดยสารถูกยิงตกใกล้เมืองสะหวันนะเขตทีมเจ้าหน้าที่ 5 คน รวมถึงนายพิสิทธิ์และเพื่อนร่วมชาติไทยอีก 2 คนต้องกระโดดร่มออกจากเครื่องเพื่อเอาชีวิตรอดแต่กลับถูกจับโดยทหารลาวแดงพิสิทธิ์ถูกส่งไปขังในคุก 6 แห่งเผชิญการซ้อมทรมานอย่างหนักตลอดการจองจำก่อนจะได้รับการช่วยเหลือจากทหารลาวฝ่ายขวาเมื่อวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2510 หลบหนีออกมาได้สำเร็จในที่สุดเรื่องราวนี้ยังคงเป็นตำนานความกล้าหาญและการเสียสละของทหารไทยผู้ไม่เคยยอมแพ้แม้เผชิญชะตากรรมอันโหดร้ายกลางสงครามและถ้าคุณกำลังมองหาหมวกเท่ๆใส่กันลมกันแดดได้อย่างดีลองดูหมวกนักบินแฟชั่นสุดอินเทรนด์นี้หมวกสำหรับคู่รักชายหญิงสไตล์เกาหลีแนวสตรีทมีแว่นตาเสริมลุคพิเศษลดเหลือไม่ถึง100 บาทสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าแล้วซื้อเลย